เดียวเราคิดดู9
เอาครับ
ศอกมันใหญ่ขนาดไหน
พี่น้อง เอาเบิง
เอาลงมาปีกหักหัวหักเละเทะหมดตอนนี้ซ่อมเลยเอาเข้านิพพานไปแล้ว
สามดวงนัดชิง ว่าวอีลุ่ม
อยู่ที่วัดพระจิอาน
สามตัวนัดชิงครับ
นะ
ปล่อยแล้ว
เออใช่ เลย เออ เออ ถามจริงชื่ออะไรนะคนขับรถอ่ะ อดิเรก สมภพแล้วก็ ช่างบุญรอด พร้อมไหมครับพร้อมฟังเสียงนกหวีดครับ เริ่มเล่นครับ ขึ้นได้ลมแล้ว กรุณาอยู่เฉยๆคนเล่นอย่าชักมากเดี๋ยวก็จะยืนคุมหลังนี่พวกชักมากก็รอด
<laughs>
ปล่อยขึ้นไป ปล่อยขึ้นไป
ไปแล้วนัดชิงสามดวง
หา มันยังมีเวลาของคุณก็คุณขึ้นไปดิ พยายามพยุงไว้ก่อน
โอ้ ไปเบิ้ง
นะเดี๋ยวผมจะบอกให้
หมองเพิ่น บังคับวาวครับ
ลมชะงักแล้วรู้แล้ว
คนถือวาว เนี่ยชิงชนะเลิศครับสามดวง
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน
เสียงลมอาจจะเข้าไมค์แหน่จักหน่อย
พยุงไว้ก่อนพยุงไว้ก่อน
ลมมันก็พัด หนาใส่ ดอกไม้
พยุงไว้ละกันพยุงไว้เล่นไปให้เรื่อยๆอย่าเพิ่งไป
มื้อนี้ใส่ดอกไม้ โหลดครับ
หักโหมมัน
ใส่ไม้โหลด
เดี๋ยวพอมีลมแล้วก็เริ่มเล่นไป
นี่เป็น ทีมของ อาจารย์ครับดูครับ บินกันยุคริมตึกเลย อาจารย์ชำนาญครับ โอ้เป็นสูงแล้ว สูงมาก
ครับครับ
แข่งกันนะพวกนี้
เอาละฮะโอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะขออนุญาตมาช่วยอาจารย์วิเชียรนะฮะในการเล่ารายละเอียดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับรายการการแข่งขันของเราในวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ ที่จะเกิดขึ้นยาวๆไป อาจารย์ครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการแข่งขันเรื่องของอะไรอยู่ฮะอาจารย์
เอาว่าวอีลุมถ้าเรียกให้เพราะๆเขาเรียกว่าวคุณลุง
ฮะ ว้าวจะได้เพราะๆหน่อยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ แต่ถ้าโบราณจริงๆเขาเรียกว่าคุณอีลุง
มันมีชื่อ
นัดชิงครับ
ที่มาที่ไปอะไรยังไงบ้างอาจารย์
อีลุงนี่มันเป็นว่าวที่เขาไว้ให้สุภาพสตรีเล่นกัน
สุภาพสตรีเล่น
ตำหลักนะไม่ใช่สุภาพบุรุษเล่นสุภาพบุรุษจะเล่นว่าวจุฬา
สูงเลยบัด
นะครับผม
สูงยาว
เชื่อว่าว่าวจุฬาเนี่ยหลายคนเนี่ยเคยเห็นหน้าเห็น
เชือกขนาดเล็ก
ใช่
ตากันแล้วแต่ว่า
ว่าวอีลุงหาดูยาก
ลักษณะ เป็นยังไงฮะอาจารย์
ก็เขาจะดูการขึ้นไหมมันเขาใส่ดงใส่ด็อกมันเป็นสุภาพสตรีอยู่แล้วนะ
ตัวไหนฮะอาจารย์เนี่ยเหรอฮะ
เห็นไหมเขาเรียกว่าด็อกมันเห็นไหมน่ะตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กนะ
อ๋อมันจะแบบตะมุตะมิหน่อย น่ารักหน่อยคือไซส์เขาเนี่ยขนาดจะค่อนข้างจะกระทัดรัด
นะ ครับ ใช่
แล้วมันเล่นง่ายกว่าหรือเปล่าอาจารย์
มันเล่นง่ายกว่า
เล่นง่ายกว่า
นะ มันง่ายกว่าจุฬาหรือปักเป้าเยอะเลย
นะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับผมตรงวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เหมือนจุฬา
ดัน
เหมือนกันฮะเหมือนกันนะครับ
นะฮะ วัสดุเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะกระทัดรัดกว่าและก็เหมาะสำหรับผู้หญิง
ถ้า ไม่เปลี่ยนเป็นถ้าใส่หางมันก็เป็นเป้าปักเป้านั่นแหละ นะฮะแต่การเหลาจะไม่เหมือนกันเหลาอ่อนเหลาแข็ง
ครับผม
อันนี้ เพราะว่าว่าวนี้จะต้องเหลาให้อ่อนไว้เพื่อได้เล่นลมง่าย
อ๋อ
นะครับ แล้วเด็กก็จะเล่นได้
เด็กๆก็สามารถจะเล่นได้เลยใช่ไหมครับอย่างวันนี้ถือว่าเป็นไงบ้างอาจารย์
เด็กก็เล่นได้ ครับ ก็พูดง่ายๆภาษาคนเล่นว่าว
สูงครับ
ลมก็มีระบึงมั่ง ระบูมั่ง
มันคืออะไรครับให้อาจารย์ขยายความนิดนึงเผื่อน้องๆเดินมา
ลมระบึงเนี่ยลมมันก็แรงละ
อ๋อ
ถ้าระบูมันก็แรงมั่งบ่อยค่อยแรงบ้าง
มันไม่สม่ำเสมอกัน
ใช่ใช่ใช่
นะฮะแต่ว่าถือว่าวันนี้เนี่ยก็เอาว่าวขึ้นโชว์ได้ก็ถือว่า
ก็พอได้พอได้พอได้
ค่อนข้างที่จะโชคดีนะเพราะเมื่อวานเนี่ยแทบจะไม่มีว่าวขึ้นเลยลมไม่มีฮะอาจารย์โอ้โหวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่
นะ อ๋อ ครับ โอ้ ก็ถือว่า
ลูกค้าได้เห็นกันด้วย
โชคดีวันนี้โชคดี
โชคดีนะฮะเอาละฮะคือตอนนี้สำหรับลูกค้าที่กำลังช็อปในไอคอนสยามเดินออกมาด้านนอกเนี่ยอาจจะสงสัยว่าตอนนี้โชว์หรือเปล่าหรือแข่งขันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องให้อาจารย์ช่วยเล่านิดนึงนะตอนนี้
นะฮะโชคดี ตอนนี้เราเริ่มแข่งขันกันอยู่เอาเลยนะฮะ
มาเดี๋ยวดูกันครับแข่งขันแล้ว
จับเลยนะครับ
ยังไงอะไรฮะ
จับเลยนะครับผมจะจับแล้วครับ
หมายถึงว่าจับตรงนี้ว่าวใช่ไหมอาจารย์
จับที่1ที่2ที่ 3นะครับ
โอเคผมเข้าด้วยได้ไหมอาจารย์
เอาได้ครับ
อาจารย์จะไม่ให้ผมไปด้วยนะฮะ
เอา นิ่งกันยังไอ้ทิศ
โอ้โห
ยังไม่นิ่งอีกเลยไอ้ทิศ
ยังไม่นิ่งนะฮะ
กูให้เล่นตั้งนานนี้แล้วมึงยังไม่นิ่งอีกนะ
สุดยอดสุดยอดทั้งสองฝั่งนะฮะมาตรงนี้
ฮะ พอมาเนี่ยบอกลุงเทียนลมหมดอีกแล้วเดี๋ยวเอางี้ไหม ใครมีปั๊มลมขอปั๊มลมหน่อยท่านช่วยปั๊มลมให้ ไอ้หลานชายหน่อยท่าน
นะฮะ
ลมมันจะหมดนะเขาไม่หมดลม
ลมหมด
อ่ะสำหรับรายการแข่งขันนี้มีกี่ขั้นครับอาจารย์
ผมจับแล้ว นี่เรา1 2 3แล้วตัดสินเลย
1 2 3นะฮะ
ปล่อยไปผมจะดูแล้วครับปล่อยนะครับ
ปล่อยเลยฮะ
ปล่อยไม่ไปแล้ว
โอ้โหตอนนี้นี่คือแบบ
อ๋อ
ตอนนี้กำลังขับเคี่ยวกันอยู่หรือเปล่า
ตัดสินยากครับ <laughs> ลมมันไม่นิ่งใช่ไหมครับ
ขับเคี่ยวกันอยู่ครับที่1 ที่ 2ที่ 3
โอ้โห ริงเรามีแบบมี sound มีแบบอะไรด้วยใช่ไหมฮะ sound เหมือน
ครับ
feel แบบต่อยมวยกันเลยฮะจริงๆแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ครับตามหลักนะ โบราณเล่นจริงๆระหว่างเล่นว่าวจุฬาปักเป้าต้องมีพิพาทราชโพล
จานปล่อยลง
ทีมงานเรามีฮะเดี๋ยวทีมงานเรามีเปิด sound ให้ฮะไม่ต้องห่วงครับผมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวทีมงาน sound มาฮะ
ผมลืมแก ใช่ใช่
ฮะโอ้โห
เอา ว่าไงกันไอ้ทิศอันนั้นรู้แล้วไปแล้วตัวที่สามก็แล้วกันท่าน
ปล่อยไปแล้ว
เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการแข่งขันกันอยู่
เอาสองตัวเนี้ยพยายามนิ่งไว้ลูกไอ้ทิศ นิ่งกันไว้ไอ้ทิศ
นะครับผมโอ้โห
ไม่นิ่งสักตัว
แหมมึงจะไปดูตึกเขาทำไม
เราตัดสินจาก
ไอ้พวกนี้ชอบแอบดูเนี่ย หน้าแอบดูทั้งนั้นนะเนี่ย
เราตัดสินจากอะไรครับอาจารย์
แอบดูประจำ
เราตัดสินจากอะไรครับถ้าเกิดว่ารายการแข่งขันนี้ฮะ
เอาเราติดแล้วนะ เอาสาวแล้วปล่อยแล้วทีเนี้ย
สาวมาฮะสาวมาฮะ
เอาละเอาปล่อยอยู่นิ่ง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  จับแล้ว
โอ้โห นี่ฮะ
เอาละ
ตอนนี้เขากำลังทำอะไรอ่ะอาจารย์
ตอนนี้กำลังวัดว่าใครจะ1-2แล้วเนี่ย ลมมีแล้วเอา
คือแบบตอนนี้คนดูอาจจะงงอยู่นะฮะว่าเฮ้ยเขาตัดสินจากอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับโอ้ย คือตอนนี้ว่าวมีทั้งหมดข้างบนเนี่ยมี3ตัวใช่ไหมฮะ
นะ
แล้วคือตอนนี้ใครตอนนี้เป็นต่อเป็นรองอะไรยังไงฮะอาจารย์
ตอนนี้ระหว่างสองตัวเนี่ยขับขบเที่ยวกันอยู่ว่ากูจะ1หรือ2เท่านั้นเองนะผมจะดูอาการของว่าวอีกครั้งหนึ่งว่า
เกือบน้ำ
อ๋อ
ขึ้นไปไหมจะถีบไหมถีบไปที่ลูกถีบไม่ถีบเดี๋ยวกูถีบแม่งเลย
นะฮะอาจารย์เริ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้นะครับผมโอ้โหอาจารย์ใจเย็นครับอาจารย์แดดร้อนครับผม
ถีบไปที่ลูกถีบไม่ขึ้นไปเลยไม่ถีบเดี๋ยวกูถีบแม่งเลย เอาเชือกอะเชือกให้เสมอกันลูกไอ้ทิศเอามา
เอาแล้วชิงกันแล้ว
ทำไมเชือกต้องเสมอกันล่ะฮะอาจารย์
พอแล้วไม่ลองสาวนะจะดูนะจับมา เอาละ
โอ้โห นี่ฮะตอนนี้
หนึ่ง
อาจารย์วิเชียรก็กำลังแบบจัดระเบียบอยู่
เอาสอง ผม ช่างบุญรอด เบอร์ที่สาม
ข้อมปานครับข้อมปานครับข้อมปาน
นะ
นะฮะโอ้โหดูตามอย่างเดียวเลยตอนนี้นะฮะ
เมื่อกี้หลวงเทียนจับใครหนึ่งมั้ง หลวงพบใช่ไหม
นี่
ของแกสอง
ตัวนะครับที่หนึ่งครับ
ใน อาจารย์เตี้ยสาม
นิ่งกว่าอาจจะ
โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงอันนี้ได้รู้ผลแล้วเหรอครับอาจารย์
รู้ผลแล้วครับนะ
แชมป์ครับแชมป์
อ้าวรู้ผลกันแล้วเหรอฮะ
โอ้โห รู้แล้ว
โอ้โห
อาจารย์
แชมป์นี่ตัวนี้แชมป์
ไม่รู้ทีกูเว้ย
มันนิ่ง <laughs> บังเอิญนิ่ง
อันนี้คือ
ผ่านไปแล้ว
สำหรับการแข่งขันนี้ นะครับตอนนี้ก็กำลังเอาว่าวลง
ตอนนี้เอาว่าวลงแล้ว
อยู่นะฮะโอเคนะฮะ
ผ่านไปครับนี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่ง
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะมีอีกหลากหลายรายการเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยชมแล้วรู้สึกว่าอยากจะลุ้นเพิ่มเติม
ดวงแชมป์อันนี้ร่องแชมป์นี่ร่องแชมป์ เอากะ มันก็ตัดสินกันยากเนาะว่าวมันบ่ติดลมอะ
ขนาดก็ค่อนข้างที่จะใหญ่
ลมมันเบาวันนี้มัน
ครับ
บางตัวมันก็บ่ทันได้ติดปานใด
ถือว่าลงง่ายๆว่าตรงนี้
แล้วถือว่า
ลง ยากที่สุดว่าวจุฬามันมีสองประเภท
ตัวนี้ครับตัวนี้แชมป์ครับตัวนี้แชมป์
นะครับข้อสี่การให้คะแนนคณะกรรมการให้คะแนนก็จุฬาสวยงามนะ
นี่ขอสัมภาษณ์หน่อยครับแชมป์ ครับตัวแชมป์นะครับ ที่หนึ่งครับว่าวอีลุ่ม
จังหวัดเกินนะ
เดี๋ยวถ่าย
ขึ้นสูง
ครับผม
ทรายสวย มีเสียง
นี่ครับ สวยงามครับ
แถมแขกด้วย ที่หนึ่งสมภพ
ร้อย <laughs> แชมป์ครับเนี่ยครับ
สุภา ที่หนึ่งมาทางนี้
แล้ว
คุณสมภพสุภานะครับ
สวัสดีครับ
ที่สอง
ที่สองอยู่ไหนฮะ
ที่สองใครไว้
ที่สองด้านนี้ฮะ
ที่สองชื่ออะไร
อดิเรกครับ
ที่สองอดิเรก ที่สองอดิเรกนะครับ
แชมป์ครับมีถ้วย ได้ถ้วยเมื่อบ้าน
ที่สาม ท่านอาจารย์เตี้ยหรืออาจารย์บุญรอดนาคสุนทร
อาจารย์บุญรอดอยู่ไหนเอ่ย ครับผม
ทำไม
ได้แล้วเรียบร้อย สามอันดับ นะฮะ
ดูกัน
โอเคนะครับผมโอ้โหนี่แหละแบบ
ครับเดี๋ยว
เลย
ช่วงต่อไปก็
เป็นมอบรางวัลนะครับพี่น้อง
นะครับ
เดี๋ยวคอยไปทีละคลิปครับเจาะไปทีละรายการ
ต่อไปจะเป็นการแข่งขัน
มีอีกเง่า <laughs> มือนี่
ตัว 2 ศอก3ศอกต่อเลยฮะ
ครับ
สองศอกสวยงามป่ะ
ใช่ครับจุฬาประกวดสวยงาม2